มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้า กินนำเนเน่จ้าป้าป้านานา
ลาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ ปาดพริก ลงไปเลยครับผม กราบสวัสดีครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม อู้ไข่บ่ใส่บักพริกผง
มุดมาหยังลูก
ไข่บ่ใส่พริกผงหลาย เพราะว่าเจ้าของเจิมลูกโดด ใส่ผักลงไปครับ โหระพาจ้า ใส่ชุดโกโกวาเหรอ มาซดก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับ จะม่วงแล้วโอ้ยบ่ายสองเดี๋ยวสิไปฮับหลานครับผม เดี๋ยวสิไปฮับน้องไม้
เออว่าได้ละ
เอา ช่วงนี้กินพริกก่อน เรียกน้ำย่อยก่อน เรียกน้ำย่อยก่อนพี่น้อง ปลุกต่อมรับรสก่อน ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง ยังไม่ตื่น เอาอีกดอกนึง
โอ้ยน้ำตาแตก
ตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว ฮะ ไข่มดแดงเอาไปใส่อะ ใส่ถังไว้ก่อน ลุงใดใส่หนูป่ะ
เรากินข้าวไปบุไม่ได้ถามเรา
ลูกหอมมาก ตอนไหนข้าอยากเบียงอย่างนั้น
เออ ยำได้อยู่บ่แขว
ไล่เด้อ
อืม
โอ้ย
ลุง
ลุง เอาลุง
ตาดีเนาะ
ตาดี
ข้าว
ลุงกินข้าว
ขาว เออลุงกินข้าว
ข้าว
ลุงไปใส่หนู เอาเจ้าว่า เหลียวไปไกลอ๋อก็หูว่าลุง ตาดีว่ะ
อืม
เพิ่งตาดีดี ขนาดอยู่ไกลนั่น ยังเห็นพ่อลุงเพิ่น
ลุงใด
จ้า จ้าสวยๆ ตอบบอกเลย
แซ่บ ว่าสิเฮ็ดกินก็บ่มีเวลา
มื้อใดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ขายพร้อมเด้อแม่เขาเจ้าบอกพี่น้องบอก แค่ว่ากินบ่หมดขวดจักเทื่อ กินน้ำเทื่อละครึ่งขวด
ลูกชิ้นเบิดแล้วบ่
เออเอาเด้อ จะพริกผงกับพอแห้งแล้ว แล้วหาเห็ดอีกเด้อ เอาเนื้อปะ เอาปะ
ไก่
ฮะ
ไก่ ไก่ ดี
คือฝนที่ตกกับพวกกันคือแดดที่ออกกับพวกกัน เอาจากย่างเถอะ
ปนวนบอกว่าบ่าย 3 โมงไปครับเลยแม่นบ่
เออ
โรงเรียนเลิกบ่าย 3บ่
เขาบอกมาแล้วว่าถ้าเห็นยายหน่อยย่างออกมาหายายหน่อยเลยเด้อ
ข่อยขี่เขาไปโรงเรียนเลย
เร นิว
หมู่ข่อยก็เป็นครูอยู่หั่นเนาะ
แบ
ลงบ่ลูก หมู่ข่อยก็เป็นครูอยู่หั่น
ไปไหน
ไหน
ไหนล่ะ
ภารโรงกับหมู่ข่อยคือกัน เจ้าเหมือนเนาะ โทรมาถามอยู่ลูกมึง เรียนโรงเรียนไหนวะหน่อยวะท่าน เอ้ย โตขึ้นนั่นแหละค่อยให้ไปเรียนวะท่าน ให้มึงสอนนั่นแหละวะท่าน
เรียนวัดนี่ละก่อนพี่น้อง ไปไกลบ่ได้หรอก
ศูนย์เด็กเล็กบ้านไสขาวนี่ละ
ไปไกลพ่อไกลแม่บ่ได้ ห่วง แล้วไปจอบเบิ่งเอา
ศูนย์เด็กเล็กบ้านไทรขาวนี่แล้ว น้องพิมพ์น้องไม้ก็เรียนศูนย์เด็กเล็กบ้านไทรขาวนั่นนะ ง่ายขึ้นก็จังไป เขาเสรภูมิ
ผู้ใดบ่ห่วงลูกนี่แพ้ห่วงเด้อพี่น้อง
เออกะปิกะปิ
ลูกเจ้าของ
บอกเรื่อง
ย้านลูกบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
บ้า พ่อหมู่เฮาหันก็ เป็นด้วย ศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กเขาเจ้าสอนดีอย่างหยังด้วย